การแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุกภาคส่วนภายใต้การปฏิบัติของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ยังคงเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงและพัฒนา มาเป็นแนวทางหลักในการแก้ปัญหา
ภาคใต้นะครับเราต้องยอมรับว่ายุทธศาสตร์ในปัจจุบันนั้นยุทธศาสตร์หลักที่เราใช้ก็คือยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงและพัฒนาอันนี้เป็นยุทธศาสตร์หลักของเรานะครับอันที่ในส่วนที่2ก็คือการเมืองนำการทหารนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลเขาจะต้องเป็นคนกำหนดนโยบายในอันที่จะดูแลให้เกิดความปลอดภัยเกิดความ การพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ภาคใต้นะครับซึ่งมันเกิดจากปัญหา สลับซับซ้อนมานานเป็นร้อยปีแล้วมั้งฮะปัญหาต่างๆเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาช่วงไหนที่มันเฟื่องฟูขึ้นมาปัญหามันก็เกิดขึ้นแล้ววันนี้มันก็มีปัญหาซับซ้อนขึ้นมาก็คือเรื่อง ยาเสพติดแรงงานต่างด้าว การกระทำผิดกฎหมายผู้มีอิทธิพลต่างๆมันเข้ามาแทรกซ้อนไปอีกเพราะฉะนั้นก็ทำให้สถานการณ์ในแต่ละภาคมันแรงขึ้นภาคใต้มันก็แรงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่า ตั้งแต่ที่เราเข้าไปดำเนินการ4 ปีที่ผ่านมานะผมว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นอย่างไร เราก็ดีขึ้นไม่ใช่ว่า จะมองว่ามันไม่ดีเพราะว่ายังมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนี่คือไม่ดีใช่ไหม ผมว่ามันไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะคนไม่ดีมันยังอยู่เรานำยุทธศาสตร์ของพระองค์ท่านมานำใช่ไหมเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาแล้วเราก็ทำยุทธศาสตร์เสริมมาเป็น6ยุทธศาสตร์เพิ่มเติมเพื่อให้สอดคล้องกับที่ทรงรับสั่งมาแล้วเดิมนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการสร้างความเข้าใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ซึ่งเป็นการทำให้เกิดเหตุของปัญหาเกิดขึ้นประการที่2ก็คือในเรื่องของ การพัฒนาศักยภาพของ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็คือคนของเราแหละภาคใต้เขามีความอยู่ดีกินดีมีการศึกษามีอาชีพมีรายได้ที่เขาพอเพียงนะครับในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็จะเข้าไปดูเขาว่าเอ๊ะทำยังไงเขาจะได้รับความเป็นธรรมในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะจากเจ้าหน้าที่หรือว่าจากกฎหมายต่างๆก็แล้วแต่ นะครับในเรื่องของการอำนวยการยุติธรรมก็ต้องไปดูในเรื่องกฎหมายว่าเขาติดค้างติดปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่าเราต้องจัดคนไปดูแลเขาแม้กระทั่งเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ตามต้องดูแลครอบครัวเขาลำบากหรือไม่ ในเรื่องของการ รักษาความปลอดภัยดีชีวิตและทรัพย์สินอันนี้ก็เป็นเรื่องของที่พลเรือนตำรวจทหารจะต้องมาร่วมมือกันทำร่วมกัน เรื่องสุดท้ายคือเรื่องประชาชนมีส่วนร่วมก็คือประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น ใครล่ะเป็นคนในพื้นที่คนบริสุทธิ์ เป็นผู้นำศาสนาเป็นกลุ่มสิทธิมนุษยชนกลุ่มนักวิชาการกลุ่มต่างๆต้องมาร่วมมือกันทำความเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาว่าประเทศไทยมันแบ่งแยกไม่ได้ นะครับแล้วพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานความห่วงใยมาให้ทุกภาคนะเพราะฉะนั้นท่านทรงเหน็ดเหนื่อยมามากแล้วนะผมว่านะ60 ปีแล้วผม ผมก็คงมีความรู้สึกเหมือนคนไทยเกือบทั้งประเทศนะ ว่าอยากให้ท่านทรงสบายพระทัยสักทีแล้วก็ทรงมีความสุขสักทีว่าที่ท่านทรงได้เสียสละมาทั้งหมดเนี่ยแล้ววันนี้ประเทศไทยไปได้ดีท่านก็คงทรงหมดห่วงนะ ไม่งั้นท่านก็ทรงกังวลมาตลอด ว่าเราจะก้าวเดินกันไปยังไงนั้นวันนี้มันต้องมาทบทวนแล้วว่าเราควรจะต้องมีวินัยแค่ไหนกันอย่างไรแล้วก็นำแนวพระราชดำรินำแนวพระบรมราโชวาทต่างๆที่ทรงรับสั่งมาตลอดพระชนชีพนะลงมาปฏิบัติให้จริงจังนะครับและเป็นรูปธรรม